พี่โบ๊ทเป็นอะไรทำไมทำหน้าเซ็งเซ็ง
ก็อินเทอร์เน็ตอะสิ กว่าจะเข้าอะไรแต่ละอย่างนะ นานนานทำเอาวัยรุ่นเซ็งเลย
โหเซ็งมากเดี๋ยวหมดหล่อพอดีต้องนี่เลย Smile TV ทำให้โบ๊ทยิ้มได้มากขึ้น
เฮ้ย นี่มิ้นทำให้ตอมอยากรู้พี่ทำงานเนี่ย ไหนลองอธิบายมาสิว่ามันคืออะไร
ก็ Smile TV เนี่ยทำพี่โบ๊ทยิ้มได้เป็น 2 เท่าอย่างแน่นอนเพราะได้คู่กับ High Speed Internet ความเร็ว 13 เมก
โอ้โห
และนอกจากนั้นนะยังได้กล่อง IPTV รับชมช่องคุณภาพที่มากกว่า 90 ช่องรวมถึงทีวีดิจิตอลด้วยนะ
โอ้โห
ยังไม่หมดแค่นี้ นอกจากนั้นพี่โบ๊ทยังเลือกรับ 3G Wi-Fi หรือว่าจะโทรเบอร์บ้านก็ได้ ถ้าสนใจโทรไปเลย 1100
เฮ้ย สุดยอดอ่ะ นี่ฟังดูแล้วนี่ฟินสุดๆเลยเนี่ย
ใช่
ถึงว่าดิช่วงนี้เห็นน้องมิ้นนะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มีของดีไม่บอกกันนี่เอง
ก็นี่ไงบอกแล้วเป็นยังไงยิ้มออกหรือยัง
โอ้ยิ้มออกดิ